ตกลง 966 ล้านบาทเนี่ยเราจะได้คืนไหม หมายถึงเจ้าของเงินภาษีเดินลงไป
อ๋อค่ะ
เราสรุปตรงนี้สักนิดหน่อยแต่พี่ลืมไปเลยเรื่องอะไร
ก็คือตึกสตงที่ถล่มลงมาค่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วมูลค่าทั้งหมดเนี่ยมันจะประมาณ 2,000 กว่าล้านใช่ไหมคะแต่ที่มีการจ่ายออกไปแล้วเนี่ย966
อืม
ล้านบาทโดยประมาณ
อืม อืม
โดยลองไล่เลียงวงเงินดูค่ะถ้าวงเงินตามสัญญาเดิมก็คือการก่อสร้างเนี่ยใช้งบทั้งหมด 2,136 ล้านบาท
อืม
ถ้าวงเงินตามสัญญาเดิมแล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย มีไม่รู้มีกราฟิกหรือเปล่าคะ
อืม
มันจะขยับลงมาเป็น 2,131 ล้านบาทโดยประมาณ
อืม
มีการเบิกจ่ายก็คือค่าจ้างล่วงหน้าเนี่ยเบิกไปแล้ว320 ล้าน
อืม
เบิกค่างวดจ่ายไปแล้ว22 งวดเนี่ยค่ะงวดที่1ถึงงวดที่22 ประมาณ646 ล้าน
อืม
ดังนั้นเอามาบวกกันค่ะไอ้ค่าจ้างล่วงหน้ากับที่เบิกค่างวดงวดที่1ถึง22 ไปแล้วเนี่ยมันจะประมาณ966 ล้าน
อืม
ความคืบหน้าในการก่อสร้างถ้าตามแผนงานเนี่ยณวันนี้ จะต้องสร้างได้ 80.77% แต่ปรากฏผลงานที่ทำได้คือ
อืม
33.70%
อืม
ตอนนี้คนก็เลยถามเยอะเลยเนี่ยค่ะว่าไอ้966 ล้านที่มันหายไปในพริบตาจากตึกถล่มเนี่ย
อืม
เราเอาคืนจากใคร
อ่ะท่านผู้ชม
เงินภาษีเอาคืนจากใคร
966 ล้านจ่ายไปแล้วเนี่ย
966 ล้านจ่ายไปแล้วค่ะเป็นค่าจ้างล่วงหน้า320 ล้านแล้วก็เบิกเป็นค่างวดงวดที่1ถึงงวดที่22อีก646 ล้าน
แล้วไม่นับที่รัฐบาลต้องมาจ่ายเงินเยียวยาศพละ100,000เป็นเฉพาะค่าจัดงานศพนะ
ใช่ค่ะ
ไม่นับระดมทรัพยากรสรรพกำลัง
มหาดไทย จำนวนมาก
ผู้คนงบประมาณจำนวนมากเข้าไปรื้อค้นหาแล้วก็รื้อซาก
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
แต่ความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้คือชีวิตคน
จริงค่ะ
และครอบครัวของเขา44 ศพและอีก50 คนที่ยังสูญหายอยู่ อ่ะ